ให้เสียงภาษาไทยโดย High Voltage
จับแบบนี้จับไม่สวยจับแบบนี้จับไม่สวยต้องจับแบบนี้
ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Crafted Thing Animation
มันมันต้องเล่นด้วย มันต้องใส่น้ำแข็ง ต้องจับแบบนี้แล้วก็จับแบบนี้กินอีกกินอีกอะไรอะไร
เอาละสวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาสอบการฆ่าฉลามกันอีกแล้วฮ่อฮ่อฮ่อใครทำไม่ได้ก็เป็นอาหารของฉลามไปซะ
ฮะไม่นะตายแน่เลยเรา เอาน่ะเพื่อนทำได้
ที่นี่ไม่เหมาะสำหรับคนอ่อนแออย่างพวกเจ้าฮ่อฮ่อเอาละนักเรียนทุกคน และตอนนี้เราก็มาถึงสนามสอบแล้ว และนี่ก็คือเนื้อเพื่อใช้ในการล่อฉลาม คอยดูนะ เดี๋ยวฉลามจะมาแล้วอ่านั่นไง แม่สาวน้อย
ตายแน่เลยเราเฮ้อพวกนายอย่าป๊อตไปหน่อยเลยนะครูครับผมไปแล้วนะ
เออ
เอาละคอยดูฉันให้ดีนะเจ้าพวกโง่เรื่องแค่นี้เอง
กล้าใช้ได้เนี่ย
เฮ้ยพวกฉลามมันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยฉลามมันอยู่ข้างหลังอะเพื่อน
เอ๊ะทางนู้นพวกนั้นมันพูดอะไรกันน่ะไม่เข้าใจเลยเออช่างมันเถอะโบกมือกลับแล้วกันบ๊ายบายอะอะไรน่ะอะไรมันชนข้างหลังฉันโอ้ไม่นะเฮ้ยต้องหาอาวุธมาแล้วนี่ไม่ใช่เออนี่ไงดาบฮ่าฮ่ามาละฉลามอยู่ไหนฮึอะตายได้ยังไงอะ
เก่งมาก ซอมบี้คุง
เอาล่ะครูคนต่อไปขอเป็นหน้าที่ผมเองละกันและคอยดูฝีมือผมให้ดีนะฮะมาสิเจ้าฉลามนี่เนื้อไก่ข้าโยนให้เจ้าแล้วอ่ามามาไอ้อ๋อ ไง skeleton ร่างสองเฮ้ยซูโม่ไปไกลเลย บาย
โอเค ทำดีมาก เยลลี่คุงนายสนใจจะมาสอบกับฉันไหม
ได้เลยเพื่อนเรามาสอบด้วยกันนะเอาละฉันจะขึ้นมาอยู่บนหลังนายละอ่า
โอเคงั้นเราไปสอบด้วยกันเลยเยลลี่คุง อ้าวยานายเป็นระเบิดนะ
โอเคได้เลยสไปดี้คุงอ่าฉันเป็นระเบิดแล้วโยนฉันไปได้เลย
เดี๋ยวฉันขอหาฉลามก่อนนะอ่ะนั่นไงไปเลย ตูมตายซะเถอะฮ่าฮ่าโอเค ทั้งคู่ทำดีมาก
เฮ้ยคีปเปอร์ฉันยังไม่ไปอ่ะฉันให้นายไปก่อนได้เลยเอนเดอร์แมนเรื่องแค่นี้เองฉันไปก่อนก็ได้ยังไงทุกคนก็ต้องสอบเอาละอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยคีปเปอร์
เออครูครับผมไม่ไปสอบได้ไหมอ่ะผมกลัวน้ำอ่ะครูผมไม่อยากไปสอบเลย
เธอต้องไปนะเอนเดอร์แมน
ไม่เอาอ่ะครูให้ตายยังไงผมก็ไม่ไปอ่ะไม่เอาผมกลัวน้ำอ่ะ
สมน้ำหน้าเจ้าเอนเดอร์แมนเรื่องมากดีนัก เอาละและนี่ก็เกรดของนักเรียนทุกคนมาดูได้ เอาละครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็มีคำคมดีๆมาฝากด้วยนะครับ
ไหนๆตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วนานๆทีจะหนาวแบบนี้นะฮะอาบน้ำกันหรือเปล่าเอ่ย
ให้เสียงภาษาไทยโดย High Voltage ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Crafted Thing Animation เอาละสวัสดีนักเรียนทุกคน ไม่ได้เจอกันนานนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ เอาละสำหรับบททดสอบวันนี้ก็คือ การสอบสมรรถภาพการกระโดดสูงนั่นเอง ถ้าใครทำไม่ได้นะ จะมีบทลงโทษพิเศษให้
นี่ครูมีอะไรที่ยากกว่านี้อีกไหมแค่เนี้ยมันของกล้วยๆเด็กอนุบาลเขาทำกัน
เอาละอย่าพูดมากและทำมันให้ดีที่สุดละกัน เอ้านี่สนามสอบของพวกเธอ
สนามสอบใหญ่ๆไม่มีเหรอครูเล็กแค่เนี้ยต้องย่อตัวเมื่อยนะ
พูดแบบนี้สงสัยอยากเกิดใหม่
ขอโทษครับ
เอาละต่อไปใครจะเป็นคนแรก ขอตัวแทนสักคน โอ้ เก่งมากเยลลี่คุง
ผมเองครับครูอาเจี๊ยบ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 เป็นไงครูเจ๋งเปล่า
เก่งมากเยลลี่คุงเอาล่ะต่อไปครูขอให้คีปเปอร์ออกมา
ครับครูเอาละนะผมจะไปละให้ย่างซุ่ม
มาแต่หัวจะให้คะแนนดีไหมเนี่ย เอาละคนต่อไป
ถึงตาผมแล้วสินะคอยดูนะอายาเฟราหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาให้ชา
ไม่ได้เก่งแต่ปากในสเกเลตัน เอาละต่อไป ซอมบี้คุง
ผมจะต้องทำให้ดีกว่าสเกเลตันอ่ะสะดุดลมลมเอ๊ะ
เออซอมบี้นะซอมบี้ไม่ได้เรื่องเลย อ้าวไหนดูดิสไปดี้นะ จะทำอะไร ผมจะใช้ใยแมงมุมให้ไกลสุดๆเลย เอาละเออเออไม่ไหวสไปดี้ เฮ้อ เอาละเอนเดอร์แมน นายคนสุดท้ายแล้ว
ครูคอยดูผมให้ดีเถอะผมจะทำให้ครูต้องอึ้งอาชีพหายตัวโผล่ที่สุดเช่นชัยเป็นไง
นี่มันโกงเอนเดอร์แมน เอาละส่วนใครที่รู้ตัวว่าตก จงมาเป็นขี้ข้าครูซะดีๆ ฮ่าฮ่าฮ่านี่เกรดของนักเรียน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพากย์เสียงในวิดีโอนี้ก็ต้องขอโทษด้วยที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยพอดีว่าติดงานที่มหาลัยนะครับขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยยังไงผมก็จะพยายามพากย์เสียงต่อ
เอาละส่วนใครที่รู้